Craft Titanic เรามาอยู่ในอัปเดตของ Pet Sim นะครับ อัปเดตนี้น่าสนใจมากเพราะว่าเป็นการ craft Titanic ตามชื่อเมื่อกี้นะฮะ เป็นตู้ Combine Omatic นะครับ Combine to Titanic รวมเป็น Titanic ได้ Limited Huge Pet Autumn World เปิดสัตว์เลี้ยงใหม่ มีอีเวนต์มีโซนใหม่ต่างๆ มากมายนะฮะ แต่ว่าที่สนใจก็คือการ craft Titanic นี่แหละฮะ มีความรู้สึกว่ามันน่าจะไม่ง่ายขนาดนั้นในการ craft Titanic นะครับ เพราะมัน <laughs> เป็นเกมของคุณเพสตัน ไม่น่าจะง่ายตรงนี้หรือเปล่า Autumn Event Craft Titanic ตรงนี้แหละครับ ไป มาดูกันว่า craft ยากหรือเปล่า วันนี้เราจะได้ Titanic ไหม ก่อนอื่น เก็บเหรียญก่อนใช่ไหมปลดล็อกโซนก่อน โอเค เฮ้ย เราไปไหนล่ะ มาตรงนี้สิ อ๋อ เป็นหน่วยใหม่ครับ เราเปิดสัตว์เลี้ยงหน่อย เหมือนพลังจะไม่เยอะ คือตอนนี้ต้องแข่งกันเองนะสองเกม Pet Go กับ Pet Sim นะครับ แข่งกันเอง แย่งลูกค้ากันเอง คือลูกค้าคนเดียวกันเล่น 2 เกมมันก็ไม่ไหวนะ เพราะว่ามันต้องฟาร์มเยอะไงเกมนี้ ทั้ง 2 เกมเลยนะฮะ ต้องเปิดทิ้งเอาไว้ เกมนู้นก็ต้องเปิดทิ้งไว้แบบข้ามคืน เกมนี้ก็ต้องข้ามคืนเหมือนกัน โอเค โซนนี้คือทำเป็น golden 20 ตัว เอ้า อะไรอีกแล้วอะ nerf อะไรอีกแล้วอะคุณเพสตัน มาไม่ทันอีกแล้วเหรอเขา craft กันเพลินไปแล้วใช่ไหมเนี่ย คือผมมาไม่ทันอีกแล้วใช่ไหม craft กันสนุกเลย โอเคซูเปอร์คอมพิวเตอร์ขอบคุณมาก กดตรงนี้ได้เราทำให้เป็น golden กี่ตัว อ่าฮะ โอเคทำให้เป็น golden อีกทำให้เป็น golden อีก ระยางได้แล้วต่อไป breakable 300 อัน โอเค ตรงนี้นี่แหละ เราก็ทำการวางธงไป ใช้ไปเลยด้านขวานี้มีที่อัปเกรดฮะ ใช้ใบเมเปิลครับ อัปเกรด เราไม่มีเลย เพิ่ม rainbow เพิ่ม shiny เพิ่ม damage โอเค แล้ว maple leaf เก็บตรงไหน ใบเมเปิลเก็บตรงไหน อ่ะเปิดไปพลางๆ เราจะ craft ทันไหม Titanic เขา nerf ไปหรือยังไม่รู้ craft ยังไงก็ยังไม่รู้ น่าจะอยู่ในโซนสุดท้าย โอเคครับ โซนต่อไป โซนที่ 3โซนนี้ทำให้เป็น rainbow อ่ะเรียบร้อย ต่อไป Breakable 400 รอ แล้วก็เปิดตรงนี้ไว้พลางๆยังไม่มีตัวใหญ่ โซนต่อไป 270,000 หมดหรือยัง ยังไม่หมดยังมีอีก เยอะจริงๆ โซนนี้ทำให้เป็น golden 50 ตัว golden 50 ตัว golden ครับผม อันนี้ได้ไหม50 ตัวเรียบร้อย ต่อไปเป็น rainbow 5 ตัว โอเค ต่อไปพัง 500 กล่อง เราก็เปิดต่อตรงนี้ ยังไม่มีตัวใหญ่ เปิดต่อไป นี่ไง Combine-O-Matic ตู้รวมตัวใหญ่เป็น Titanic มาดูกันฮะโซนต่อไปครับ ความรู้สึกคือมันไม่น่าจะง่ายขนาดแบบเอาตัวใหญ่ไปรวมแล้วเป็น Titanic เลยมันน่าจะมีเงื่อนไขอยู่ ถ้าง่ายเราจะ nerf ถ้ายากเกินไปเราจะไม่สนใจเราจะปล่อยให้เล่นไปอย่างนั้นแหละ <laughs> โอเคโซนต่อไป มา ไป โซนสุดท้ายครับมาเก็บเหรียญตรงนี้เลยพวกนาย นี่ไงอ๋อ Titanic ตัวนี้ ฮะอ๋อมีจำกัดเหรอ 1,680 ตัว มีจำกัดแล้วรวมยังไงอะ เดี๋ยวนะ รวม Titanic คืออันนี้ ใช้ตัวใหญ่10ตัวอ๋อต้องเป็น Corn Cat คือตัวนี้ ก็คือใช้อันนี้มารวมได้อีกเหรอ Pumpkin Spice Cat 10ตัวรวมเป็นตัวนี้ตัวหนึ่งเราต้องใช้ตัวนี้กี่ตัวใช้10ตัว <laughs> แล้วก็ใช้อันนี้10ตัว อ๋อมันไล่มาเรื่อยๆครับรวมจากตัวเล็กก่อน Corn Cat ก่อน ไม่ใช่สิรวมจากอันนี้ก่อน Pumpkin Spice Cat 20ตัว Pumpkin Spice Cat คือตู้ไหนตัวนี้ใช่ไหม นี่ไงอ๋อมีทั้ง Corn Cat มีทั้ง Spice Cat แล้วก็มีตัวใหญ่ อ๋อเป็นอะไรเอ่ย มันคืออะไรเอ่ย อะไรเอ่ยอะไรเอ่ย โอเคครับ หยิบมาเลยอันนี้ นี่คือ Pack Forever มี Corn Cat อยู่ด้วยในนี้ แล้วก็มีตัวใหญ่ตัวใหม่ แล้วก็ Titanic เหมือนเดิม Exclusive Chat Egg สักหน่อยนิดนึง ตังไม่ค่อยมี นิดนึงพอ เผื่อจะได้ตัวใหญ่100 100ไม่แน่นะฮะอาจจะมาตัวใหญ่100กุญแจ TNT หนังสือไม่มีอะไรมีประโยชน์เลย ไม่มีอะไรมีประโยชน์เลยครับ ว่างเปล่าครับว่างเปล่า250ตัวใหญ่สักตัวไหม โอ้นี่2ตัว 400 Robux ได้เจ้าแมวข้าวโพดมา2ตัวข้างหน้ามีอีกตัวหนึ่ง โอ้โห2ตัว400 Robux ขอบคุณมากครับ 2ตัว2ตัว อ่าฮะ แล้วตรงนี้โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่มาตัวหนึ่ง650 Robux เราได้ตัวใหญ่มาตัวหนึ่งตัวใหญ่มาตัวหนึ่งแล้วก็มีเจ้าข้าวโพดอีกนะฮะ อ่าฮะ อือฮึ มีตัวใหญ่อีกไหมโอ้โหตัวใหญ่ครับ ตัวใหญ่2ตัวฮะอันนี้อะไรเนี่ย อ๋อเจ้าแมวโอ้ย อ๋อตกใจนึกว่า Titanic โอ้ ไม่ได้อยู่ตรงที่เรากดได้มันอยู่ตรงที่เรากดไม่ได้ 1,000 Robux ได้2ตัวเอามา แมวคาวบอยตัวใหญ่3ตัวรอบนี้ อ่าฮะ อือฮึอือฮึ ข้างหน้าเจ้าแมวข้าวโพดแล้วก็ exclusive 3ตัวครับ นี่มาเลย3ตัว ตัวใหญ่ อ่าฮะ เป็น Titanic ได้ไหมล่ะ แมว2หมา1นี่ golden ด้วยนะ โอเคครับ ได้มาเรียบร้อย ทีนี้เราก็ต้องเปิดตรงนี้ใช่ไหม อันนี้เรา อ๋อ นี่จะรวมเป็นตัวใหญ่ได้แล้วนี่ อีกนิดนึง แล้วก็ต้องใช้ตัวนี้10ตัว โอ้โห มันก็ยากอยู่นะ มันต้องเก็บไปเรื่อยๆ ไม่น่ามีจำกัดเลยอะหายไปกี่ตัวเนี่ยเมื่อกี้ <laughs> ทำไมมันลดลงเร็วจัง ไปตลาด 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 อ๋อ นี่ไง maple leaf ใบเมเปิลเมื่อกี้ เฮ้ย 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 ทำไมตกเมื่อกี้ Huge Corn Cat นี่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 มี 2,000 กว่าตัวเองเหรอ ตัวละ3 billion โอ้ย อันนี้10ล้าน ตัวละ10ล้าน ตัวละ7ล้านแพงเกิน อันนี้8ล้าน ตัวละ8ล้าน นี่นี่นี่ 2.4 billion ครับ เจ้าแม่ข้าวโพด ราคากลางอยู่ที่3 billion นี่คือตัวใหญ่ ทำไมราคามันไปไกลอย่างนี้ โอ้ไม่ได้ครับ กะว่าจะซื้อเอาไปรวมเองไม่ได้เลย เมื่อกี้แวบไปที่ Discord ของ Big Game นะฮะ ตอนนี้กำลังคึกคืนมาก <laughs> เหมือนจะโดน nerf จริงๆ หลายคนคือที่เปิดได้เมื่อคืนเนี่ยวันนี้เหมือนจะเปิดไม่ได้กันเลย nerf ไปแล้วนะครับ ผมมาตอน nerf อีกแล้ว มันเป็นอีเวนต์นะก็นานๆแจกที nerf เนี่ยมันมีพันกว่าตัวเดี๋ยวก็หมดแล้วเนี่ยบ่นกันเต็มเลยนะฮะ nerf เปิดไม่ได้แล้วโอกาสเปิดได้น้อยมาก นี่ผมไม่ได้เลยนะ เจ้าข้าวโพด ไม่มาสักตัวเลยไม่มีเสียงมาเลยฮะ มาลองเปิดดูซิตรงนี้ มาไหมมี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 ไหมเนี่ยเท่าเดิม <laughs> แล้วกว่าจะรวมเป็นตัวใหญ่แล้วกว่าจะเอาตัวใหญ่มารวมเป็นตัวอื่น แล้วก็รวมตัวใหญ่อีกแล้วก็รวมตัวใหญ่อีกแล้วก็รวมเป็น Titanic นะฮะกว่าจะรวมได้โอ้โหแล้วก็มีเวลาจำกัดว่าแล้วมันไม่ง่ายขนาดนั้นหรอกคือในความเข้าใจเนี่ยคิดว่าจะเป็นการรวมตัวใหญ่ที่เรามีอยู่แล้วเอามารวมเป็น Titanic ได้นะฮะอาจจะใช้จำนวนเยอะหน่อย แต่ละตัวมีแต้มไม่เท่ากัน รวมให้แต้มเป็น Titanic แล้วก็ craft เป็น Titanic ได้อะไรอย่างนี้ เพื่อเป็นการลดจำนวนตัวใหญ่ที่มีอยู่ในเกมนะครับเพราะตอนนี้มันเยอะมากลดจำนวนตัวใหญ่เพื่อให้ตัวใหญ่มันมีมูลค่ามากขึ้น แล้วก็ Titanic ก็จะได้แบบมีมูลค่าตามไปด้วย แต่ไม่ใช่ครับนี่คืออีเวนต์ฮะรับเฉพาะตัวที่เปิดได้จากตรงนี้เท่านั้น และมันเปิดยากด้วยเผื่อจะได้ Titanic จากการเปิด combo คืออะไร มี combo ด้วย ปกติไม่มีนะ น้องหมา น้องหมาน่ารักมากตัวนี้ อ่ะ คลิปนี้ประมาณนี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ